คนที่ใช่ในหัวใจเธอ ตอนที่ ยี่สิบเก้า จดหมายอำลา ครูชีวันค่ะ หนูขอถามอะไรหน่อยได้ไหมคะ ได้สิ ถามมากๆก็ได้ แต่จะตอบมากหรือตอบน้อยนะค่อยว่ากันอีกที ทั้งสองพูดคุยกันเป็นกันเอง เมื่อรู้นิสัยใจคอของกันและกันมากขึ้น ครูมี เฟซบุ๊ก มีไลน์ส่วนตัวไหมคะ ไลน์น่ะมีอยู่ แต่ เฟซบุ๊ก ไม่มี เออ แล้วทำไมไม่มีคะ ครูเป็นคนโบราณพวกไดโนเสาร์มั้ง พวกหนูน่ะเป็นคนยุคใหม่ก็เหมาะสมดีแล้วนะ มันก็มีประโยชน์มากนะคะ อย่างการส่งงานมหาวิทยาลัยเดี๋ยวนี้ส่งเป็นไฟล์อิเล็กทรอนิกส์เกือบทั้งหมดเลยค่ะ อ๋อ ที่หนูให้ครูเซ็นชื่อลงในโทรศัพท์หนู แล้วส่งงานวันนั้นใช่ไหม ใช่ค่ะ หนูก็เห็นครูใช้คอมพิวเตอร์ และใช้โทรศัพท์รุ่นใหม่ได้เหมือนกันนี่คะ ก็ใช้ได้ ครูนะโชคดีที่ยังทันเทคโนโลยีพวกนี้ สมัยตอนครูเรียนคอมพิวเตอร์น่ะ ยังใช้ floppy disk ใช้แผ่นซีดี หนูเคยเห็นไหม เห็นค่ะ เห็นในรูปตอนเรียนเรื่องประวัติของคอมพิวเตอร์ ส่วนของจริงไม่เห็นแล้วค่ะ ที่ครูมีไลน์ก็เอาไว้เรื่องงานของโรงเรียน ส่วนที่เป็นไลน์ส่วนตัวของครูก็มีของเพื่อนสนิทไม่กี่คน สำหรับไลน์ส่วนตัวกับหนูน่ะ ครูคิดว่าไม่จำเป็น เพราะเราก็เห็นหน้ากันทุกวัน ว่าไหม ถ้าจะส่งงานกันก็ใช้ไลน์กลุ่มของสาขาวิชาของเราก็ได้ ครูชีวันตอบคำถามเผื่อคำตอบที่เธอจะถามต่อ ว่าเขาไม่คิดจะมีไลน์ส่วนตัวกับเธอบ้างหรือ จะได้สะดวกมากขึ้นถ้าพูดไปแล้วมันจะยาว หนูว่าพวกแก๊งคอลเซ็นเตอร์น่ากลัวไหม น่ากลัวค่ะ เทคโนโลยีนั้นมีประโยชน์ แต่จิตใจคนที่เอาไปใช้นี่สิ มันควบคุมยาก มีปัญหามากมายที่เกิดจากสื่อในโลกโซเชียลมีเดีย ที่สร้างสรรค์ก็มี ที่มอมเมานำเสนอสื่อที่อันตราย เว็บพนันออนไลน์ ลามกอนาจารพวกสแกมมงสแกมเมอร์อะไรนั่นน่ะ โอ้ย จิปาถะ เป็นอันว่าครูใช้ตามเท่าที่จำเป็นใช่ไหมคะ เธอตอบ ปนกับการถามให้แน่ใจ อย่างรู้ใจครูพี่เลี้ยง ที่เธอแอบนินทาเขาในใจเมื่อเจอวันแรกๆว่า เป็นครูไดโนเสาร์เต่าล้านปี ในอนาคต จะมีเด็กสมาธิสั้น ผู้ใหญ่สมาธิสั้น และคนแก่สมาธิสั้น จิตแพทย์ นักจิตวิทยาต้องทำงานหนักแน่ๆ แต่นั่นแหละทุกอย่างมีสองด้านเสมอ จิตใจและสติปัญญาของคนที่เข้าไปใช้และเกี่ยวข้องสำคัญที่สุด หนูเองใช้ก็ไม่มีไม่มีปัญหาอะไรอย่างนี้นี่คะ ถ้าคนใช้ดี ใช้เป็น มีวุฒิภาวะมันก็เกิดประโยชน์มากๆ ครูไม่ได้บอกว่าเทคโนโลยีพวกนี้มันไม่ดี อยู่ที่ใจคนที่ใช้มันต่างหาก ค่ะ เงินทองคือมายา ข้าวปลาคือของจริง หนูเคยได้ยินไหม เวลาเกิดสงคราม ข้าว น้ำ เสื้อผ้า ยารักษาโรค ยังมีค่ากว่าทองคำเสียอีก ไม่เถียงค่ะ ไม่ต้องมีสงครามก็ได้ ทุกวันเนี้ย เรากินทองคำ กินเพชรแทนข้าวได้ไหม ทองคำหรือเพชรอะเอาไปแลกเป็นเงินได้มากมายนี่คะ ยามสงครามหรือเกิดภัยพิบัติ เงินธนบัตร หรือเพชรอะ มันก็เป็นแค่กระดาษ เป็นแค่วัตถุสมมุติ ถ้าไม่เชื่อ หนูลองหอบเงินธนบัตรไปอยู่ทะเลทรายสิ หรือมีทองคำ เป็นสิบสิบก้อน ไม่ต้องห่อข้าวห่อน้ำไปด้วย แล้วหนูจะกินอะไร เธอนิ่งด้วยจำนนในเหตุผล แก้ว หมามันไม่เคยปวดหัวกับโลกโซเชียลมีเดียเลยนะ ยาบ้ายาอีมันก็ไม่กิน ไม่เคยมีข่าวว่า หมาน่ะมันแขวนคอตัวเองตาย แต่คนน่ะกลับทำร้ายตัวเองเพราะขาดสติปัญญา สำหรับครูขอใช้มันตามความจำเป็น ส่วนพวกหนูจะใช้อย่างไร มันก็เป็นสิทธิส่วนบุคคลนะ ครูไม่ยุ่งก็แล้วกัน ค่ะ อย่างน้อย ครูอย่าลืมบันทึกเบอร์โทรศัพท์หนูลงในโทรศัพท์ด้วยนะคะ ยี่สิบปีที่ผ่านมา ทุกถ้อยคำที่เคยสนทนากันกับแก้วกาญจน์ ยังชัดเจนอยู่ในใจของพระภิกษุที่ตอนนี้เป็นหลวงพ่อชีวัน สายตาที่ทอดยาวไกลไปที่วิหารหลังใหญ่ที่เคยมีหญิงสาวตัวเล็กๆก้มกราบองค์พระประธานในวันนั้น กลับคืนมาอีกครั้งหนึ่ง ความผูกพันในวัฏสงสารนี้ช่างยากที่จะหลุดพ้นจริงหนอเสียงบุรุษไปรษณีย์ไล่สุนัขของวัดที่เห่าดังขึ้น ขณะเดียวกันที่ความคิดคำนึงถึงอดีตนิสิตของพระภิกษุ อดีตครูพี่เลี้ยง ก็สิ้นสุดลงเช่นเดียวกัน บุรุษไปรษณีย์หนุ่ม ยกมือไหว้ พร้อมกับยื่นจดหมาย กราบหลวงปู่ครับ มีจดหมายจากหน้าซองถึงหลวงปู่เนี่ยลงที่บ้าน ผมเลยเอามาให้ เจริญสุขนะโยม ขอบใจมาก พอได้รับจดหมายแล้ว พระหลวงพ่อชีวันเดินขึ้นบนกุฏิและเปิดจดหมายนั้นอ่าน กราบนมัสการหลวงพ่อค่ะ ตอนที่ได้รับจดหมายนี้ ดิฉันอาจจะจากโลกนี้ไปแล้ว ขออภัยด้วยนะคะ ที่ไม่สามารถกลับมากราบด้วยตัวเอง ดิฉันไม่มีลูก ไม่มีหลาน ไม่มีใครที่จะไหว้วานให้มาส่ง มากราบท่านได้ เพราะสุขภาพไม่อำนวย ดิฉันไม่เคยลืมทุกสิ่งทุกอย่าง ทุกบทกลอน ทุกคำที่ท่านเขียนให้ ถ้าเป็นไปได้ ขอให้คำอธิษฐาน และบุญกุศลที่ดิฉันได้สั่งสมไว้ เป็นเหตุปัจจัยให้ได้ฟังบทกลอนนี้อีกนะคะ แก้วกาญจน์โปรดติดตามตอนต่อไป